โอ้ย มาแล้วเหรอ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ
もしあの時、
วันนี้ผมก็
お姉様方と一緒にいたら、
มาเล่นเกม Azur Lane กันนะฮะโทษพอดีมือลั่นไปโดนเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับ
もしかしたら違う結末になってたかも。
เสียงนะ ก็ตอนก่อนจะมาอ่านเนี่ยผมก็ได้ไปอัปเดตมานะครับพอดีมันมี skin มาใหม่เนาะโอเค วันนี้ผมจะพามาดู skin แล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์อีเวนต์ให้จบเลยมา ตัวแรกที่มี skin เนี่ยนั่นก็คือ คำว่าอะไรนี่ฮะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม แล้วก็มีลูเซียนา ไอ้นี้ผิง น่าจะผิงไหนะ โอเค แต่ว่า skin เนี้ยผมว่าผมค่อนข้างอยากได้นะดูดิ มันเป็นเหมือนแบบภาพสองมิติอะดูแบบ มันดูแบบไม่แบบแบนๆนูนๆโอเค แล้วก็มีแม็กซ์ซูเซนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมแป๊บนึง <laughs> ผมเปิด translate พูดไปด้วยนะ ในคอม อาร์เบอร์คอ อาร์เบอร์คอ skin นี้ผมว่าก็สวยดีนะ ต่อไปเป็น อันนี้ผมไม่รู้จริงอะแล้วก็มีดิว เลยวะ ไดโด ไดโด skin นี้ผมมองว่าเท่มากเลยอะอยากได้ดูดิ เซ็กซี่ใช่ไหมแล้วก็มีเอนเตอร์ไพรส์นะฮะ มีบ็อกซี่ มี อะไรนะ อาโก อาโกโนะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม มี หนิงนะหนิงไผ่เอ้ยอ่านถูกไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย มีซิก นี่ผมอ่านไม่ออกอะชื่อ แต่ก็ skin นี้ skin น่ารักมากเลยนะ ผมอยากได้ แล้วก็มีแฮมแมนแฮมแมนอยากได้มากเลยอะดูดิ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะฮะ เป็น Forbis นะฮะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม แต่ โอเคช่างมันเถอะ แต่ว่า skin เนี้ยผมมองว่าเท่สวยมากเลยนะ ดูดิ ชุดนี้คือตัดเข้ากันได้แบบเซ็กซี่มาก โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปที่ดูอีเวนต์กันดีกว่า เอาครับ อันนี้ผมก็ตัดมาที่เจอบอสกันเลยนะฮะ ตอนเมื่อกี้เนี้ยลืมกดถ่าย พอมาเพิ่งนึกอีกทีอ้าวเจอบอสแล้วนี่หว่า โอเค ผมว่าถ้าสู้กับบอสนี้เสร็จน่าจะมี short story สั้นๆมาเนาะ
やれるところだ。
โหแหลกแหลกพอสมควรเลยเนี่ย ตายครับ สวยครับ มันแหลกแบบนี้วะ อ๋อ ขึ้นไหม short story อ๋อเหลือแค่อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะมี short story ขึ้นไหม โอเคไม่ขึ้นว่ะ โอเค เดี๋ยวจะตัดไปตอนเจอบอสเลยกันเนาะ โอเค อันนี้ผมก็ตัดมาตอนเจอกับบอสแล้วนะ คราวนี้มันก็จะมี short story นะฮะ เหมือนแบบจะเจอกับไอ ตัวนั่นแหละ ตัวไหนอะ move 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 yeah what in never ต้องจุดด้วย อ๋อ นะฮะ โอเค มีตับขาวดำด้วย โอ้ อยากได้อ่ะ แม่เจ๊แกแอบดื้อชะมัดเลย Short story นี้ค่อนข้างยาวนะเนี่ย ผมว่า เรือฝรั่งเศสอ่ะอาจจะมีอีกก็ได้นะผมว่าความรู้สึกมันแบบ มันก็เหมือนมีปมหนึ่งอย่างอ่ะ
よし、次も頑張りましょう。
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะภาษาอังกฤษผมคือห่วยนะแต่ความรู้สึกพยายามมันแปลแล้วเหมือนว่า อีเวนต์เรือฝรั่งเศสอ่ะเหมือนแบบอาจจะมีต่อก็ได้นะความรู้สึกผมอ่ะ
指揮官、
อีกหนึ่งอย่างนะมีผมไอ
いい匂いがします。
พอเขาปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มันมีกิจกรรมมาใหม่ด้วยผมจะให้เพื่อนดูก่อน
とても安心します。
อันนี้รับเอาตัวก่อนนะฮะ ได้ละ ปิ้ง
ボンジュール。自由アイリス共和国
โอ้โหชื่ออ่านโคตรยากเลย
エミール・ベルタン。エミール
โอเคฮะเราได้เรือหนึ่งฟรีแล้วฮะนี่ฮะกิจกรรมนี้ฮะผมค่อนข้างแนะนำเลยนะถ้าคุณอยากได้เรือนำเพิ่มฟรีนี่ เหมือนทำเป็นทำเอาตัวเอาน้องลิตเติ้ลลิตเติ้ลอะไรวะอีวานเทียนะฮะนี่ เหมือนเราอ่ะแค่ทำแบบนี้ฮะเราไปเอาสีมาเห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ยที่ผมเนี่ย แล้วเราก็เอาสีพวกนี้มาลงตาม ที่เขากำหนดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมทำอันนี้แล้วก็นะเอา ไอ้เหี้ย โอเค B นะฮะ B B ต่อไป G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  โอ้ nice โอเคฮะต่อไป D นะฮะ โอเค F F โอ้ผมว่าน่าจะเป็นตัวน้องเขาอะโอเค ต่อไป C นะฮะ C A เยอะจังวะ ไป E ฮะ F อีกแล้วเหรอ เอาหมดแล้ว F กู มันไล่กูแล้ว เอาไป G ฮะ เอาไป C ฮะ เอาอีเคีย F หมดไอ้สัส ต่อไป C ฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไอ้นี่โอ้เหลือแค่ D แล้ว น่าผมว่าน่าเป็นข้างหลังน่าเป็นโรงเรียนก็ได้เนาะ หรือเปล่าวะ อ้าวเฮียหมดไอ้สัส เดี๋ยวผมออกไปเนี้ยผมขอไปดูก่อนว่า ไอ้ภารกิจผมมันยังพอมีให้อยู่ไหม โอ้มีให้ฮะมีให้ฮะน่าจะได้ฮะน่าจะได้ฮะ เฮีย อ้าวเฮียค้างไอ้สัส E ฮะต่อไปเป็น F F นี่ F A ภาพนี้ผมมองไม่ออกอะ <laughs> ดีฮะอ้าวเฮียดีไม่มีไอ้สัสโอ้ ก็เดี๋ยวจะตัดจบคลิปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมว่า เดี๋ยวจะมาลองใช้ Little E 1 Tier กันนะฮะโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอกราบลาด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ทำไหมเพราะว่าน่าจะเป็นอาทิตย์เลยเนาะ